งานโดยเฉพาะงานในวันนี้นะครับเป็นงานของ MGC Asia นะครับซึ่งเป็นผู้แทนจำหน่ายของรถยนต์BMW นะครับแล้วก็เป็นตัวแทนจำหน่ายของเปอร์โยด้วยเนี่ย ก็เป็นศูนย์บริการที่จะเกิดขึ้นใหม่ในจังหวัดภูเก็ตนะครับก็ถือว่าเป็นการลงทุนของ นักลงทุนระดับ จากจังหวัดส่วนกลางเนี่ยมากระจายไปทั่วเนี่ยการมีศูนย์บริการเรื่องรถยนต์เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องดีเพราะจะทำให้มีคนเนี่ยเดินทางมาเพราะรถหรูๆต้องการศูนย์บริการนะครับท่านอาจจะอยู่ในจังหวัดใกล้เคียงหรือท่านจะอยู่ในจังหวัดภูเก็ตนะครับมีเพื่อนผมคนหนึ่งที่อยู่ที่ตรังเนี่ยเขาก็มีศูนย์ไปเวลาเขาจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องรถ BM ของเขาเนี่ยเขาก็ต้องไปที่ สงขลาหาดใหญ่นะตอนนี้เขาบอกเขามาภูเก็ตดีกว่าเพราะมาภูเก็ตแล้วเขาจะได้เที่ยวด้วยผมก็ว่าทุกๆอย่างเนี่ยสามารถเกิดการ cross กันระหว่างธุรกิจได้ นะครับธุรกิจของรถ หรือศูนย์รถทำให้เกิดการท่องเที่ยวเกิดการขับเคลื่อนของการกินเกิดการทำให้เกิดประโยชน์ของการใช้เงินหมุนเวียนเนี่ยนะครับผมว่าเป็นประโยชน์กันในทุกๆภาคส่วนนะครับก็เป็นกำลังใจให้นักธุรกิจนะครับต่อสู้กันแล้วก็สร้างความสำเร็จจังหวัดภูเก็ตเองในภาคเศรษฐกิจถึงแม้ว่ามันจะมีข้อจำกัดอยู่บ้างแต่ผมเชื่อว่าถ้าเราตั้งใจและเราก็มีความจริงใจนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือต้องอดทนนะครับการอดทนของพวกเราชาวภูเก็ตเนี่ยเพื่อรอจังหวะและเวลาที่จะกลับมาแล้วก็แก้ปัญหาทุกๆคนขอให้แก้ปัญหาในช่วงเวลานี้ให้ผ่านไปอย่าไปตกใจนะครับถึงแม้ว่ามันอาจจะมีข้อจำกัดทางด้านเศรษฐกิจ อีกสัก6 เดือนหรือ1 ปียังไงเดี๋ยวมันก็ผ่านไปครับเป็นกำลังใจครับ